แป้งคิดว่าไม่ใช่เฉพาะธุรกิจประกันภัยนะคะแต่แป้งคิดว่าตอนนี้ทุกบริษัทเลยเนี่ยสมัยก่อนเราจะเห็นว่าคนไม่ได้ให้เห็นความสนใจเรื่อง CSR มากแต่ปัจจุบันเนี่ยแป้งมองว่าคนเนี่ยถ้ามองกันลึกๆเนี่ยผู้ที่คนหรือคนที่มีความรู้เนี่ยมักจะเลือกใช้ของหรือว่าอะไรก็ตามกับบริษัทที่มีการช่วยเหลือทางสังคมหรือมี CSR แป้งพูดเสมอนะครับกับลูกน้องหรือกับทุกคนเลยว่าแน่นอนนะคะในแต่ละบริษัทเนี่ยไม่ว่าจะบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือบริษัทที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ย stakeholder เนี่ยที่ผ่านมาก็คือผู้ถือหุ้นพนักงาน คู่ค้า แต่อย่าลืมว่าหลายๆบริษัทที่ถ้ายังมีกำไรที่ประคับประคองได้เนี่ยแป้งอยากจะให้เหลือไม่ใช่เสมอว่ากำไรทางใจ เหลือไว้ให้กับสังคมหรือชุมชนที่เราอยู่ ซึ่งอันเนี้ยแป้งคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญมากแป้งเชื่อเสมอนะว่า ในเกือบทุกที่เนี่ย โมเลกุลใหญ่อย่างเดียวไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและสังคมและประเทศชาติได้เท่ากับโมเลกุลทุกโมเลกุล